สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครู Siriat Sangurai สอนวิชาภาษาไทย การเขียน4ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ในภาคเรียนที่ 2 ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันที่มีความหลากหลาย ในภาคเรียนที่ 2 นี้ คุณครูได้แนะนำเนื้อหาใน 2 สัปดาห์แรก ในเรื่องของความสำคัญของการเขียนมีประโยชน์มากมาย ที่เราจะได้รับสรุปโดยสังเขปคือเป็นเครื่องมือสื่อสารอย่างหนึ่งของมนุษย์ ที่เราต้องการถ่ายทอดความเข้าใจและประสบการณ์ของตน เสนอให้กับผู้อ่าน เป็นการบันทึกรวบรวมข้อมูลที่เรามีประสบการณ์ที่เราได้รับมา เป็นการระบายอารมณ์อย่างหนึ่งในเรื่องของที่ผู้เขียนเกิดความรู้สึกประทับใจ หรือมีประสบการณ์หลากหลาย ที่เราได้เห็นที่เราได้พูดที่เราได้ฟัง อีกทั้งเป็นเครื่องถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรม จากสมัยหนึ่งสู่สมัยหนึ่ง และสุดท้ายก็คือเป็นเครื่องมือที่พัฒนาสติปัญญาของเราในการเรียนรู้ทุกอย่างที่ต้องอาศัยการเขียนเป็นเครื่องมือ หรือสำหรับบันทึกสิ่งที่ได้ฟังและได้อ่านไปสู่การพัฒนา ในสิ่งที่เราควรรู้ก็คือการฝึกทักษะการเขียนในเรื่องของการเขียนประกาศก็ดี การเขียนจดหมายโฆษณา เขียนคำอวยพร การเขียนเพื่อสื่อสารในเรื่องราวต่างๆ หรือการบันทึกความรู้ การบันทึกไดอารี่นะ ความสำคัญ ความผูกพันที่เรามีความผูกพันต่อเพื่อน หรือการเขียนรายงาน เขียนโครงการต่างๆจากการเรียน หรือการเขียนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีมากในปัจจุบัน และการเขียนแสดงความคิดเห็นบนพื้นที่สาธารณะอย่างมีมารยาท ในการสื่อสารนั้นต้องใช้กระบวนการเขียนอย่างเป็นขั้นตอนเพื่อให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้รู้หลักการเขียนทุกอย่างนั้นนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะต้องมีความประณีตในเรื่องของการใช้ภาษาที่สละสลวยเข้าใจนะทั้งผู้เขียนและผู้อ่าน อีกทั้งยังสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้เรานั้นเป็นผู้หนึ่งที่มีความสำนึกอนุรักษ์ภาษาอันเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ในภาคเรียนที่ 2 2 สัปดาห์ต้นนี้นะผลการเรียนรู้ของเราก็คือในการเขียนข้อความโดยใช้ถ้อยคำได้อย่างถูกต้อง การเขียนสื่อสารในชีวิตประจำวันในรูปแบบต่างๆที่คุณครูได้กล่าวมาเบื้องต้น ตามวัตถุประสงค์ที่มีการเรียบเรียงอย่างถูกต้องและมีข้อมูลสำคัญและชัดเจน ดังนั้นเราพอที่จะสรุปได้ว่า ในเรื่องการเขียนหรือการสื่อสารในชีวิตประจำวันนะเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ถ่ายทอดความเข้าใจ ซึ่งเป็นการเก็บข้อมูลประสบการณ์นะเป็นเครื่องมือพัฒนาสติปัญญา และเป็นเครื่องมือถ่ายทอดวัฒนธรรม